สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Inder นะคะ วันนี้นะคะเราจะมา reaction เป็นคลิปเก่าของ FREENBECK นะคะ ซึ่งเป็น
ใช่ค่ะ
Uranus สองสามสองสี่ fan con เนาะ
เป็นเป็นแฟนคอนใช่
เออ
จากช่อง
อันนี้จัดที่ไหนคะ
จากช่องคุณฟรีนบีบีนะคะ
อืม ใช่ค่ะ อันนี้คือของประเทศไทยหรือเปล่าคะ
น่าจะของประเทศไทยไหมคะ
โอเคค่ะ
คิดว่านะคะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
<laughs>
อันนี้เป็นของวันที่หนึ่งนะคะ
มีสองวันนะคะ
มีสองวัน
ถึงแม้ในยูเรนัสสองสามสองสี่
ใช่
ลินกับแคทจะไม่สมหวังกัน แต่การเดินทางของพวกเขายังไม่สิ้นสุด
เดี๋ยวขอนั่งใหม่แบบ
เมื่อยังมีความเป็นไปได้มากมายในโลก
อืม
รู้สึกอ้วน
อื่นๆที่พวกเขาได้ตกหลุมรักกัน
เฮ้ย
หนึ่งในนั้นคือโลกใบนี้
มีใครที่ยังไม่ได้ดูยูเรนัสไหมคะ
อืม
สองสามสองสี่ตอนนี้อยู่ใน Netflix เนาะ
ใช่ค่ะ ไปดูได้เลยนะคะ
Netflix Netflix
มาแล้ว
เครื่องบินตกเครื่องบินตก
แต่เวอร์ชันใน Netflix มันถูกตัดไปเนาะ
ใช่
เป็นแบบ edit ใหม่อะค่ะ
อ๋อจมไปในน้ำ
อืม
เครื่องบินตกจมไปในน้ำ
จมไปหาน้องเบค
อุ๊ย
อืมฮ่า
มาแล้วมันยิ่งใหญ่เนาะมันดูยิ่งใหญ่นะ
ตื่นเต้นจัง
เอออ่ะเราดูด้วยกันมาแล้วค่ะ
มันถึงวันที่สองสามสองสี่ ยานเกิดอุบัติเหตุตกลงสู่ก้นทะเล สภาวะแวดล้อมที่แปลกตา ออกซิเจนเหลือเพียงหนึ่งเปอร์เซ็นต์
พี่ฟีนพี่ฟีน
ขอโทษทุกคนที่บ้านคงไม่ได้กลับ
ดราม่าวะ
เฮ้ย
สำหรับใครที่มาเจอเราหลังจากนี้ ขอบคุณนะที่ทำให้ไม่ต้องอยู่คนเดียว
อื้อหือสวย
สวย
สวยมาก
สวยเนาะ เบิกตัวเบกกี้
อืม
เบกกี้ต้องมาแล้วตอนเนี้ย
อืมจังหวะเนี้ยนะ
เบกกี้กำลังว่ายน้ำอยู่
<laughs>
มายังนะเนี่ย โอ้ย
อันนี้คือเป็นมุกเหรอ
<laughs> เป็นสรุปอีกรอบนึง
อุ๊ย
โอ้โห มันมีเสียง เสียงรถ
เสียงถนนบ้านเรา
โอ้ย
อืม <laughs> คนกรีดร้อง
อยาก อยากเป็นแดนเซอร์คนนั้น
ผู้คนกรีดร้องแรงมาก
อยากเป็น คนที่ดิดดิ้นอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย น้องคนนั้นมีแอบยิ้มด้วยวะ
เออ มาแล้วจ้า
เขาเป็นแอเรียลเหรอ
แอเรียล
มันเป็นละครเหรอคะแม่
ละครเวทีป่ะ feel นี้ป่ะคุณ
เออ เลิศวะ
เนาะ แอเรียล feel แอเรียลมากเลย
เออ
คนดูกรีดมากนะ แล้วเข้าใจคุณนะ ทุกๆคนที่อยู่ในนั้น ความแบบเบื้องหลัง ลอยไปเลยจ้ะ ไปลง โอ้ย
เธอ
เดี๋ยว
เธอ
เดี๋ยวไม่ทันทำอะไรคือกรี๊ดดังมาก
ทุกคนกรีดกันหนักมาก
เอ้ย
เอ้ย
ขำอ่ะ เบกกี้คือขำจริงนะดูแล้วว่า
อืมอืม คนดูกรีดแตกมาก
เธอ เธอช่วยฉันไว้เหรอ ที่นี่ที่ไหน
อุ้ยเบกกี้
ขาเธอเลือดไหล นั่งก่อน โอ้ขอโทษขอโทษเออ
การละครค่ะ ไปค่ะ
มองอะไร
เออ
ฉันแค่ รู้สึกแปลกๆ
คนดูกรีดมาก
เพิ่งเจอกันแต่ ทำไมรู้สึกเหมือนรู้จักมานานไม่รู้
<laughs> คุณไหวไหม
เธอน่าจะเพ้อเพราะเสียเลือด เออ อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปเอายามาให้
ชุดดูลำบากอ่ะชุดน้องอ่ะ
อืม
อืม
หืมสวยมากเลยอ่ะ
เนาะ
อืม
เจอมนุษย์แล้วนะคะ เออ ยังยังเลย เอ้าแต่พวกนั้นบอกว่าแกเจอแล้วแล้วแกจัดการเองไม่ใช่หรอ อ่ะอ่ะพอพอดีมันหนีไปได้อ่ะ
ไม่ได้มีพิรุธเลย
หล่อนดูมีพิรุธนะ ไม่มี ยังไงสิ จะบอกดีๆหรือจะให้สักก็ได้จ้ะ บอกก็ได้ พอดีฉันสงสารเลยจัดการไม่ลง เอ็ม วี พี แห่งใต้ท้องทะเลมานะฉายาจับเชือดหมดไม่สนลูกใคร มีมนุษย์ที่ทำให้แกใจอ่อนได้ด้วยหรอ
มีค่ะ
ว่า จะเป็นไทป์ผมยาวๆ
ชงชง
ผิวสีน้ำผึ้งแบบที่แกชอบปะ บ้า พูดอะไรเนี่ยจะไปไหนก็ไป เออ แกจะทำอะไรฉันไม่ว่าหรอก แต่แกอย่าลืมนะ
คุณดูพี่ฟีนข้างหลัง
เออ
แม่แกชอบให้พวกมนุษย์คุกคามเด็กผู้ทะเล แม่แกรู้ว่าแม่แกตายแน่ อืม
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มาแสดงละครพิธีนะมาเล่นตลก โอ้ยเอ็นดูแต่ละคน
จับเชือดหมด ไม่สนลูกใคร
คุณดู คุณดูพี่ฟีน ฉันข
อืม
ำแค่เดินก็ ทุกคนใจเย็น
แล้วคนคือคือมีดร้องมาก
คนใจเย็นก่อน
<laughs> อะไรเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ไป
การขำสุด
ไปนานเลยนึกว่าจะกลับซะแล้ว
เออจริง เฮ้ยอันนี้ทำจริงแหละ
ขาเธอหายเลือดไหลแล้วนี่ หรอ อืม
อืม
ดีจัง เรา เอาชุดวางไว้ตรงโขดหินนู่นอะ ไปเปลี่ยนจะได้ไม่เป็นหวัด อ๋อ ได้ อืม อย่าแอบดูนะ ใครจะดู ถอดซิปให้หน่อย โอ้โห โอ้โหแล้วบอกใครจะรู้โอ้โห ใครจะดู อ่ะอ่ะอ่ะเออ อย่า อ๋อ ถอด ไอ้หน่อย ไม่อยากให้ใครดูแล้วมาแก้ผ้าอะไรตรงนี้ ไปเปลี่ยนตรงนู้น อย่าแอบดูนะ
เออ โอ้ย อันนี้ตลก
อย่าแอบดูนะ ไปเปลี่ยน อี แกเบกเบกฟังนะ กล้องอยู่ข้างหลังตรงนั้นเห็นปะ
เฮ้ย
อย่าแอบดูนะ
โอ้ย
ฮามากเลยอะ
ชีวิต
จะแก้ผ้าแล้วนะ
ขำอ่ะ
อ่ะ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 
เป็นแบบละครคุณธรรมเวอร์ feel ละครคุณธรรมเวอร์
ใช่ อืม ทำไมอ่ะ มนุษย์นี่เป็นอะไรมากปะ ของเสียก็ทิ้งลงทะเล ของเหลือก็ทิ้งลงทะเล อกหักก็ชอบเอาความรักมาทิ้งทะเล ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
เออเอา ถ่ายเลยค่ะ
แก แก ใช้ถูกหรือเปล่า แกฟังนะ ฟัง อ่า มันต้องกรองฟิล์มก่อน อย่างนี้ปะ ใช่ใช่ใช่แล้วแล้วฝาฝาฝาเลนเปิดหรือยัง เปิดแล้ว
โอ้ย
ละครคุณธรรมเวอร์
ถ่ายรูปหน่อยนะ เออ เออเธอ จ๋า ว่าไงเธอ ฉันว่าชุดมัน แปลกแปลกอะ ว่า
อุ้ยเสื้อหลุด
ฉันว่าชุดของฉันก็
หลุดไปแล้ว
โอ้ย
แปลก แปลก
โอ้ย
เฮ้ย
ใส่ไม่รู้ ถูกหรือเปล่าอ่ะ เอา
โอ้ยโบบะเวอร์
ชุดหลุดไปแล้วว่า
อ่า ฉันว่าอืม ยัง ไม่แน่ใจว่าใส่แบบนี้ถูกไหมอ่ะ ไหน เอาไหนบอกไม่อยากดู
โอ้ยสงสารเบกอะ
อืม
ก็ก็ไม่อยากดู
เบรกชุดหลุดไปแล้ว
ไม่อยากดูก็อ่า
เออ
ฉันว่าน่าจะประมาณนี้มั้ง ใกล้ใกล้แล้วแหละ โอเคโอเคโอเค แต่ก็ จะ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 พยายาม
โอ้ยเอ็นดู
ก็เออน่าจะประมาณนี้มั้งอ่าฮะ
ขับจริงใจเวอร์
เออ
โอ้โห
โอ้โห
ชุดสวยเวอร์มาก
ชุดแบบเวอร์มาก เออเอ้า
เออ อย่างแรกเลยนะ รองเท้าใหญ่มาก เธอเธออ๋อ
โอ้ย
เฮ้ย เออเอา
อ่ะโมเมนต์
หลุดเฉย
หลุดเหรอ นี่ก่อนนะ เป็นค่ะ ฉันใส่ไม่เป็นหรอกเธอ ฉันก็ใส่ไม่เป็นแต่เมื่อกี้เมื่อกี้ฉันก็งงอยู่นานเหมือนกัน เออ โอ้เอาเอาเป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เอาให้เอาให้อยู่ชั่วคราวแล้วกัน ฉันว่าได้ ได้ไหมได้ไหม แป๊บนึงนะ เออ ฉันว่า ฉันว่าอะไรประมาณเนี้ย โอเค อ่า ขอบคุณค่ะ อย่าอย่าเพิ่งชุดชุดมัน <laughs> เด๋อปะ ได้อยู่ แปลว่า ได้อยู่ที่แปลว่าได้จริงๆอืมน่ารักน่ารักดี
หน้าคุณปิน เอ้ยหน้าคุณปีนหน้าคุณปินวะ
น่ารักดี แกว่าไงอ่ะ อ๋ออืมก็ ชอบเธอเหรอ เจ็บขานั่งไหมอืม แผลเธอยังไม่หายใช่ไหม ใช่
อื้อหือ
อืม
แต่ยาเธอดีนะ หายแป๊บเดียวนะเออเออมันคือยาโบราณ รู้จักคำว่าโบราณด้วยเหรอ เออใช่ จะเล่นไหม เออน่าสนใจ นะ นิดหน่อย
เอออ่ะ มันจะไอ้นั่นนะ
พูดว่าใช้ได้อยู่หรอ ใช้ได้อยู่นะ ใช้ใช้ไม่ได้อะ
โอ้ย
แค่ อยากซึมซับสิ่งสวยงามที่อยู่ตรงหน้า
อืม
ชีวิตเธอคงสนุกน่าดูเนาะ ต่างกับที่เราต้องอยู่แต่ที่นี่ เป็นนางเงือกเหรอ ไม่ใช่เงือก พูดทะเล เอ้ย ล้อเล่นนะเธอเธอไม่ได้เชื่อใช่ปะ ก็เชื่อนะ เชื่อก็บ้าละ พูดทะเลเหรอมีมีจริงเหรอ ไม่มีหรอก อ๋อ แต่ว่า เอาจริงๆเรารู้สึกว่า เราเหมือนเคยรู้จักกันแล้วตอนที่เธอช่วยเราอ่ะมันมีแวบหนึ่งที่เราเห็นภาพ ว่าเออเราก็ช่วยเธอเหมือนกันแล้วเราก็
ตามยูเรนัสปะอันเนี้ย
ก็
อืม
จูบกันอะ
เออเอาตาย ตายค่ะ
หรือว่า ชาติที่แล้วเราเคย เราเราเคยเป็นแฟนกันเปล่าวะ
ถามตรงมากค่ะ
เธอเจอใหญ่แล้ว งั้น งั้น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  วิทยาศาสตร์สอนเราว่า ถ้าอยากรู้อะไรก็ต้องพิสูจน์ บางที
คุณนอบมาก
คุณจะขำ
ทำอะไรสักอย่างแบบที่คนเป็นแฟนเขาทำกันก็ ก็อาจจะดีมั้ง ลองปะ ลองอะไร ก็ลองแบบ ที่คนเป็นแฟนเขาทำกันอะ
เออเอา เออเอา
อยากรู้ว่า เวลาใกล้กันแล้วมัน จะ spark ไหม
โอ้ย
ตายถ้าเราอยู่นั้นคือคือกรี๊ดเลยค่ะ
กรีดตายแล้วจ้ากรีดแตก
กรี๊ดแตก แดดินนะแดดิน
ไม่เห็นรู้สึก ไม่รู้สึกอีกเหรอ
มีคนตะโกนด้วย
<laughs>
ใกล้ๆกว่ากันนะ
อ้าวอยู่ในนั้นนะกรีดตายไปสลบไปละจงจงใจมาช้าจงใจมาช้าดีมากค่ะ
เกิดอะไรขึ้น แม่แกรู้แล้วว่าแกปล่อยให้มันหลุดรอดแกก็เลยลงโทษฉันที่ช่วยแกปิดบังให้หนีไป
ตลกวิฟีนนะ
แม่แกกำลังส่งมันมาที่นี่แล้ว มนุษย์เหรอ โอ้ นี่เป็นเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ละครคุณธรรมอะ
ไม่มีเวลาอธิบายแล้วเธอต้องรีบหนีไปเร็วไป ฉันใช่ไม่ได้ฉันไม่หนี ฉันไม่อยากให้เธอเดือดร้อนแทนฉัน งั้นฉันจะไปกับเธอเฮ้ยแกนี่จะทำอะไรฉันอยากพูดคนนี้เลยเหรอ
<laughs> จำบท
โอ้ยโอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
ขำอ่ะ
ไม่รู้สิ
เบอร์บาเวอร์
ฉันรู้สึกว่ามีอะไรที่ฉันต้องช่วยคนนี้ไว้ ไม่งั้นฉันคงเสียใจตลอดชีวิตแน่ ถ้างั้นยังเหลือทางรอดอีกวิธี คือพามนุษย์นี่ไปต่อรองชีวิตกับแม่แก มนุษย์ดำน้ำไม่ได้มันเสี่ยงเกินไปฉันยอมเสี่ยง เอาขำอะไรอ่ะ
โอ้ย
หน้าฉันไม่ตลกขนาดนั้นเลยเหรอ บ้า ขายสวยเว้ย เออฉันยอมเสี่ยง
เดี๋ยวจำไม่ได้เหรอ
ถ้างั้นฉันจะรีบกลับไปที่หมู่บ้านก่อน
อ๋อโอเค
โอ้ยขำมาก
แกรีบพามนุษย์นี้ไปที่หมู่บ้านแล้วนะ
เป็นอินฟไว้อินฟไว้
อืม
เธอคิดดีแล้วจริงๆเหรอ
จะขำอีกอ่ะ
โอ้ ชีวิต
อืม ฉันแค่รู้สึกว่าความรู้สึกฉันมันบอกให้ทำอย่างนี้ ถ้าฉันไม่ทำก็คงเสียใจไปตลอดชีวิตเหมือนกัน
เอออ่ะ อันนี้ก็คือจะ ดำน้ำใช่ไหม
อืม
ทางเดียวที่เธอจะไปหมู่บ้านฉันได้ คือเธอต้องรับออกซิเจนจากฉันไป
<laughs>
โอ้ย
โอ้ยคนก็กรี๊ดแตกเลยทีเนี้ย
กรีดแตกนะคะ
เออเอา
เออเอา
มีความใช้เงาว่ะ <laughs>
เออเอา
กรีดร้องนะจ๊ะ
กรีดแตกอะค่ะ
จ้ะ
จบแล
อุ้ยจบแล้วว่า
้ วเย
คุณจะดูต่อเลยไหมเดทู
้ เอาปะล่ะแล้วแต่คุณ
ได้ อันนี้คือเรื่องราวมันยังไม่จบใช่ไหมคะ
จบแล้วค่ะก็เป็นวันนี้แต่ว่า day two ก็คือเหมือนกันแต่ว่าจะมีการเล่นมุกมากขึ้นอะไรอย่างงี้ป่ะ
หรอ หรอคะ
เราคิดว่า
หรออ่าอ่าอ่า
เอออ่ะ
เราจะต่อเลยไหมหรือว่าหยุดคลิปตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวตัดคลิปนี้แล้วก็ไปอีกคลิปหนึ่งไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเค
คุณปิดค่ะ
ก็
<laughs> ขำอ่ะ
ฝากไปดูอีกคลิปหนึ่งด้วยนะคะเราจะดู day สองนะอันนี้เป็นวันวันแรกเนาะ
ใช่ค่ะ อืมวันแรก
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ